นะครับ ซึ่งในวันพรุ่งนี้จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที นะครับโดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระราชวชิรธาดาเจ้าคณะจังหวัดหนองบัวลำพูเป็นประธานนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับ
สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ
สำหรับญาติโยมหลังจากที่ ได้อัญเชิญสรีระสังขารของหลวงพ่อพระครู อาทรสมณกิจ ขึ้นยังเมรุชั่วคราวแล้วนะครับ ก็จะมี พิธีสวดมาติกาบังสุกุล นะครับหลังจากสวดมาติกาบังสุกุลแล้วประกอบพิธีเสร็จสิ้นทุกอย่าง นะครับก็จะ เปิดให้ญาติโยมได้ร่วมทำบุญนะครับญาติโยมเราที่ไม่ได้เดินก็ขอเรียนเชิญเจริญพรนั่งที่เก้าอี้ได้เลยนะญาติโยม ญาติโยมที่ไม่ได้เดินเวียนรอบเมรุก็เรียนเชิญเจริญพรนะนั่ง ที่บริเวณเก้าอี้ได้เลยนะที่บริเวณเก้าอี้ได้เลย นะครับ
กับกราบนมัสการคณะสงฆ์ทุกรูปนะครับ เรียนไปยังลูกศิษย์ลูกหาของท่านพระครูอาทรสมณกิจนะครับที่เคารพเช่นกันครับ สิ่งเหล่านี้นะครับที่ท่านอาจารย์พระมหาชัดชัย ชยญาณเมธีนะครับรองเจ้าคณะอำเภอนากลางได้ แจ้งให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับ ได้รับทราบนะครับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณของรัชกาลรัชกาลที่สิบ นะครับในการพระราชทาน เครื่องเกียรติยศประกอบศพ และพระราชทานเพลิงศพ ถวายแด่ท่านพระครูอาทรสมณกิจนะครับ ซึ่งในการเชิญหีบศพเวียนเวียนเมรุนี้นะครับเป็นไปตามหมายรับสั่งของสำนักพระราชวัง ที่คณะสงฆ์อำเภอนากลางโดยท่าน หลวงพ่อพระครูวิโรจน์ธรรมาธรนะครับได้ ทำหนังสือถึงเลขาธิการพระราชวังนะครับ จนเป็นที่ไปที่มานะครับที่ ลูกศิษย์ลูกหาได้ เห็นในวันนี้นะครับเป็นการเชิญหีบศพเวียนเมรุ แล้วก็จะมีท่านเจ้าคณะอำเภอนาวังนะครับเป็น หัวหน้าสงฆ์ในการเดินนำนะครับซึ่งมีสมณศักดิ์สูง ท่านหลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอรูปที่หนึ่งเชิญเครื่องทองน้อย ท่านพระครูศรีปัญญาวิสิทธิ์นะครับ ผู้ช่วยเทียบผู้ช่วยเจ้าวาดพระรามหลวงชั้นพิเศษนะครับ เป็นผู้อัญเชิญสัญญาบัตรพัดยศ นะครับผม กราบอาราธนาคณะสงฆ์นะครับได้ยืน สงบนิ่ง รอบสามนะครับคุณพ่อครับ เสร็จแล้วก็เรียนเชิญลูกศิษย์ลูกหาได้ประจำที่นะครับ จนกว่า นะครับเชิญนั่ง ที่เก้าอี้ได้เลยนะครับคุณแม่ทั้งหลายครับ จนกว่าเจ้าหน้าที่จะได้เชิญ เครื่องเกียรติยศประกอบศพ คือหีบเชิงชาย ตั้งบนจิตกาธาน เสร็จนะครับ สำหรับหีบพระราชทานที่ ท่านพระครูอาทรสมณกิจนะครับได้รับพระราชทานจากล้นเกล้า รัชกาลที่สิบนะครับก็คือหีบเชิงชาย นะครับสำหรับพระสมณศักดิ์ นะครับที่มี ที่เป็นพระครูสัญญาบัตร ก็ต้องขอแจ้งลูกศิษย์ลูกหานะครับว่าหีบที่บรรจุสรีระสังขารของท่านนั้นเป็นหีบพระราชทานนะครับไม่ได้เป็นหีบ ของ เอกชนทั่วไป นะครับก็ต้อง ฝากลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็คณะสงฆ์นะครับ ได้รับทราบตามนี้นะครับส่วนลูกศิษย์ลูกหานะครับ ที่เป็นฆราวาสญาติโยม